ก็สวัสดีมิตรรัก NUBWO ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นี่โอ้โห แน่นอนว่าวันนี้เราจะมารีวิวคีย์บอร์ดตัวใหม่จากทาง nubwox นั่นเองนะครับ ในวันนี้เป็นคีย์บอร์ดที่มี keycap หลากหลายสีสันให้ทุกท่านเลือกนะครับ ผมจะเป็นตัวอะไรไม่ได้ นอกจาก X สามสาม ALISTAR นั่นเองนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเจ้าตัว X สามสาม นะครับนอกจาก keycap ที่สีสันสดใสแล้วนะครับ ยังมีฟังก์ชันอะไรสเปคเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเจาะกันดูเลย วันนี้ผมขอเลือกเป็นตัวสีม่วงเหลืองแล้วกันนะครับ ให้เข้ากับทาง nubwox นิดหนึ่งนะฮะอ่ะก่อนที่เราจะไปดู keycap กันนะครับ เรามาดูสเปคของเจ้าตัว X สามสาม กันก่อนนะครับ เริ่มจากตัวกล่องก่อนเลยนะครับ นี่เลยนะฮะตัวกล่องเขาก็จะเป็นตามสีไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงเหลืองเนาะตัวกล่องก็จะแบบว่าโทนสีม่วงๆนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีพิมพ์ชื่อรุ่นไว้อย่างชัดเจนนะครับผม X สามสาม ALISTAR ตรงนี้เนาะ แล้วก็บริเวณฝั่งนี้จะเป็นตัวฟังก์ชันนั่นเองนะครับ นี่จากสเปคนะครับผมก็มีบอกไว้เลยว่า Mini อาร์ จี บี Lighting นะครับผม ตัวนี้ไม่ใช่ Full นะ แล้วก็มี Macro Software นะครับ แล้วก็ Keycap Double Injection นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Anti Ghosting นั่นเองนะครับ หรือว่า N Key Roll Over นั่นเองเนาะแล้วก็บริเวณด้านหลังของตัวกล่องนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย โชว์สีสันต่างๆของตัว X สามสาม นะครับ ว่ามีสีไหนบ้างนะครับ สีดำล้วน สีเหลืองขาว สีแดงขาว สีฟ้าขาว แล้วก็สีม่วงเหลืองที่เป็นตัวนี้เลยลวดลายนิดนึงนะ เป็น keycap สีๆเนาะ แล้วก็เป็นตัวสเปคต่างๆนะครับผม มีบอกไว้อย่างครบถ้วนเลย ตัวกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ ข้างในไม่มีอะไรมากเลยนะครับ นอกจากตัว manual นั่นเองนะครับนี่ตัว manual คู่มือ X สามสาม นั่นเองนะครับ ข้างในก็จะระบุการใช้งานแล้วก็สเปคเล็กๆน้อยๆให้เลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะนี่นะครับผมเป็นตัวจริงของตัว X สามสาม นั่นเองนะครับอย่างที่บอกไปวันนี้ขอเลือกเป็นสีม่วงเหลืองนะฮะสวยงามจริงๆสำหรับสีนี้โดนใจมากนะฮะโอเคอ่ะเรามาดูกันใกล้ๆนะครับ นี่สีนี้มันสวยจริงๆว่ะอ่ะเรามาดูกันที่ตัววัสดุก่อนละกันนะครับอ่านี่นะครับตัว Keycap ก็จะเป็น เอ บี เอส นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น Keycap แบบ Double Shot นะครับ ตามที่ผมบอกไปนะฮะนี่เห็นไหมว่ามันปั๊มมา สอง ชั้นนะครับ ชั้นข้างบนก็เป็นสีม่วงแบบนี้เนาะเป็นสีสีแล้วก็ด้านในจะเป็นแบบว่าสีใสให้แบบว่าไฟทะลุขึ้นไปได้นั่นเองนะครับ ซึ่งข้อดีของ Double Shot แบบนี้นะครับนั่นก็คือมันจะคงทนแข็งแรงกว่าแบบที่ไม่ใช่ Double Shot นั่นเอง แล้วก็ตัววัสดุของตัวบอร์ดนะครับผมก็จะเป็น เอ บี เอส เช่นเดียวกันเนาะ ตัวบอร์ดจะเป็นสีดำล้วนเลยนะครับ นี่ บอร์ดจะเป็นสีดำทุกสีเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองขาว สีฟ้าขาว สีแดงขาวอะไรพวกนี้นะครับ จะเป็นสีบอร์ดดำทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ layout แน่นอนว่าจะเป็นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ มีครบทุกอย่างเลยก็คือ F ตัวอักษรตรงนี้ ปุ่มลูกศร ปุ่ม numpad นะครับ มีให้แบบว่าครบถ้วนเลยเนาะลวดลายก็จะมีตรงนี้นิดนึงก็คือเป็นตัวโลโก้นะครับ ALISTAR ตรงนี้ แล้วก็มีโลโก้ nubwo X ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีไฟลอดอะไรนะเออด้านหลังนะครับก็จะประมาณนี้นี่ก็จะเป็นลวดลายตามที่เห็นเลยนะครับ มีความเป็นแบบว่า texture นิดนึงนะ มาพร้อมกับที่ปรับระดับขาตั้งนั่นเองนะฮะนี่ปรับได้อีกหนึ่งระดับนั่นเองนะครับ ความสูงก็เดี๋ยวลองพิมพ์ดูนะครับ ก็จะ รับข้อมือเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะครับ ว่าถนัดแบบไหนเนาะอาจจะถนัดแบบแบนๆแบบนี้ก็ได้ ตัวแป้นไม่ได้สูงอะไรมากนะครับ เหมาะกับทุกคนทุกวัยจริงๆเนาะส่วนตัวสายนะครับผมก็เป็นสายยางแบบปกติเลยนะครับ ความยาวจากที่ประมาณทางสายตาดูนะครับ น่าจะประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบประมาณนั้นนะครับ พอร์ตก็ ยู เอส บี ตามปกติของคีย์บอร์ดเลยนะครับ ส่วนสวิตช์ของเขานะครับ ก็จะมีให้เลือก สอง แบบด้วยกันนะครับสำหรับตอนนี้ก็คือจะเป็น Blue Switch แล้วก็ Red Switch นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็น Red Switch นะครับสำหรับตัวที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับ Blue ก็มีนะ ส่วนยี่ห้อของสวิตช์นะครับผมก็จะเป็น แอล ซี Switch นะครับผมอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของเขาบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะอย่างแรกขออนุญาตเปิดไฟก่อนเพื่อความเท่อ่ะตอนนี้ก็เปิดไฟแล้วนะครับ ตอนนี้อาจจะยังเห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวเราลองปิดไฟดูกันเนาะปึ๊บอ่า นี่เราก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นไฟแบบ mini อาร์ จี บี นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไฟก็จะแบบว่า fix ไปเลยนะครับ อย่างตรงนี้แถบตรงนี้เป็นสีเขียวไปเลย เป็นสีฟ้า เป็นสีแดง เป็นสีม่วงอะไรอย่างนี้ไปเลยนะครับผม ส่วนโหมดไฟก็ยังมีให้เล่นอยู่นะครับผม ก็สามารถกดที่ฟังก์ชันแล้วก็บริเวณปุ่มที่เราคุ้นเคยนะฮะ ก็คือบริเวณปุ่มแถวนี้นะครับ ลองเล่นไปได้เลยเนาะ ยังไม่พอนะครับ ยังมีในส่วนของ game mode ด้วยนะครับ ให้เรากดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็บริเวณตัวเลขด้านบนแถบนี้นะครับ แต่ละโหมดก็จะเหมาะเกมแต่ละแบบนั่นเองนะครับ อันนี้คือเราสามารถดูใน manual ได้เลยว่าโหมดไหนเหมาะกับเกมแนวไหนนะผมไฟจะติดตามนั้นเลยนะ อย่างเช่นโหมดนี้นะครับ ฟังก์ชันแล้วก็หนึ่งปุ๊บนี่ ก็จะเป็น ดับเบิลยู เอส ดี จะเป็นแบบว่าเกมแนว เอฟ พี เอส นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมไฟมันจะติดอยู่ อ่าอะไรประมาณนี้นะครับจะกลับมาโหมดเดิมก็กดปุ่มโหมดไฟตรงนี้นะครับ ผมลืมบอกไปว่าตัวสวิตช์นะผมสามารถกดได้ถึง ห้าสิบ ล้านครั้งนะครับ อันนี้เผื่อมีใครถามนะ คือ แอล ซี Switch ก็คือได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับ ห้าสิบ ล้านครั้งนี่ไม่น้อยเลยนะ เออ พวก Multimedia Key ก็ยังคงมีมาให้อยู่นะครับ บริเวณแถบด้านบนเนาะ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง นะครับ ใช้ฟังก์ชันในการใช้งานร่วมด้วย Winlock ก็มีมาให้นะครับ อันนี้ก็ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับชาวเกมเมอร์เนาะยังมีมาให้อยู่นะครับอ่ะแน่นอนนะครับว่าเจ้าตัว X สามสาม นี้เราชูในเรื่องของ Keycap ที่มันมีหลากหลายสีสันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู แต่ละตัวเลยนะครับว่าสีสันเป็นยังไงนะครับสีดำต้องดูไหม <laughs> สีดำก็คือสีดำเลยนะครับผมนี่ก็เป็นดำๆแบบนี้เลยนะครับจิ๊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 บเหมือนที่เราเห็นตามคีย์บอร์ดของ nubwo ทั่วไปเลยนะครับก็ไม่มีอะไรมากวัสดุเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับเป็น เอ บี เอส Keycap นั่นเองเนาะ double shot ทุกตัวอ่ะเรามาดูสีที่หลากหลายกันบ้างนะครับผมอย่างสีฟ้าหรือสีน้ำเงินไม่รู้นะ <laughs> สีเขาเรียกสีฟ้าแล้วกันสีฟ้าบวกกับสีขาวนั่นเองนะครับนี่อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับสีฟ้าของเขาก็จะแบบว่าออกโทนแบบ น้ำเงินน้ำเงินไปหน่อยนะไม่ได้ฟ้าจ๋านะครับผมสีขาวก็เป็นแบบว่าขาวนวลๆนะฮะตามที่เราเห็นตามคีย์บอร์ดปกติเลยนะครับนี่ก็เต็มๆให้ดูแบบนี้เนาะ สวยงามถูกใจไหมเอ่ยต่อมาเป็นสีที่ผมโปรดปรานนะผมนั่นคือสีขาวแดงนั่นเองนะครับ Merry Christmas มากๆนะฮะนี่ สีแดงแบบแดงได้ใจมากทุกคนแล้วขาวกับแดงเนี่ยคือมันตัดกันดีมากเลยนะครับแล้วก็ตัดกับตัวด้านหลังที่เป็นสีดำด้วยเนาะสวยงามจริงนะฮะชอบมากสีแดงนะฮะโปรดปรานสุดๆแล้วก็สีสุดท้ายนะฮะเป็นสีเหลืองขาวนั่นเองนะครับ สีเหลืองนี้จะเป็นเหลืองแบบว่า แอล เอ Laker อะไรประมาณนั้นนะเออแล้วก็ตัดกับสีขาวเหมือนตัวอื่นเลยนะครับนี่ก็จะประมาณนี้เนาะ สวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับสีเหลืองขาวเนาะหรือว่าใครที่แบบว่ารู้สึกเราซื้อ nubwo มาก็ต้องสีนี้เลยนะครับผมนี่สีประจำเราเลยนะฮะสีม่วงเหลืองนั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับสีสันของเขานะครับต่อมาเราไปฟังเสียงคีย์บอร์ดกันเลยดีกว่านะครับระหว่างตัว Red Switch แล้วก็ตัว Blue Switch นะครับมาดูกันว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับไปดูกัน เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเสียงของตัว X สามสาม นะครับ Blue Switch นี่คือลั่นได้ใจมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจ X สามสาม ALISTAR ตัวนี้นะครับก็สามารถหาสั่งซื้อได้ตามร้านสินค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับแล้วก็ตามแหล่งออนไลน์ช้อปปิ้งต่างๆนะครับหรือใครหาไม่เจอจริงๆนะครับสามารถไปสอบถามได้ที่เพจของ nubwo Gaming Gear ได้เลยนะครับรวมถึงสินค้าตัวอื่นๆด้วยนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะผมฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยนะครับ nubwo X Official นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ